สวัสดีครับ พี่ณภัทรนะครับ จากเพจเรียนฟรีกับพี่ณภัทรเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์นะครับ หลักๆของเรื่องนี้นะครับก็คือน้องจะต้องจำโครงสร้างแล้วก็หน้าที่ขององค์ประกอบของเซลล์ไว้ได้นะครับ ก็จะทำข้อสอบได้ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของเซลล์นะครับ ทฤษฎีของเซลล์นะครับ หลักๆอยู่ 3 ข้อนะครับ ที่นักวิทยาศาสตร์เขาตั้งขึ้นมา ข้อที่ 1 ก็คือว่านะครับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับ organism ก็คือสิ่งมีชีวิต ทุกชนิดต้องประกอบด้วยเซลล์นะครับ ข้อที่ 2 ก็คือว่าเซลล์นะครับเป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างและก็หน้าที่ ข้อที่ 3 ก็คือว่าเซลล์นะครับ มันจะต้องมีแหล่งกำเนิด แล้วก็สามารถแบ่งตัวเองได้นะครับ มาดูตรงนี้จริงๆ ตรงนี้คือภาพรวมของเซลล์นะครับ องค์ประกอบของเซลล์มีอะไรบ้างนะครับ เซลล์จะต้องมีสารพันธุกรรมนะครับ ก็คือ DNA นี่เป็นพวกสารพันธุกรรม ซึ่งสารพันธุกรรมตัวนั้นก็จะมีการสร้างโปรตีน ก็คือ concept ก็คือ DNA ก่อนที่มันจะสร้างโปรตีนมันจะต้องมีการสร้าง RNA ก่อนนะครับ DNA มาเป็น RNA RNA มาเป็นโปรตีน โปรตีนก็จะกลายเป็นส่วนประกอบของเซลล์อื่นๆนะครับ ซึ่งตัวที่ทำหน้าที่การสร้างโปรตีนก็คือไรโบโซม ดังนั้นหลักๆเซลล์ก็จะมีสารพันธุกรรมนะครับ DNA มีไรโบโซม แล้วก็มีเยื่อหุ้มเซลล์นะครับเป็น cell membrane ไวรัสไม่จัดเป็นเซลล์เพราะว่าไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ไม่มีไรโบโซมด้วย ประเภทของเซลล์นะครับ แบ่งได้เป็น 2 ประเภทก็คือ 1 ก็คือเป็นเซลล์โปรคาริโอตกับ 2 ก็คือเซลล์ยูคาริโอตนะครับ พวกนี้ไม่มีเยื่อ พวกนี้ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสครับ โปรคาริโอตจะไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ส่วนยูคาริโอตก็จะมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับ ซึ่งโปรคาริโอตเนี่ยแบ่งโดเมนออกเป็น 2 โดเมนนะครับ ก็คือได้แก่พวกแบคทีเรียกับพวกอาร์เคียนะครับ ส่วนยูคาริโอตก็จะเป็นยูคายาครับ ยูคายาได้แก่พวกไหนบ้างอะโปรติสใช่ไหมมีอะไร มีพวก fungi พวกเชื้อรา มีพืชนะครับ แล้วก็จะมีพวกสัตว์ เดี๋ยวรายละเอียดเราก็มาพูดกันนะครับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้ อันนี้พี่ให้ดูตารางตัวนี้นะครับ เทียบดูว่ามันต่างกันยังไง 3 โดเมนได้แก่แบคทีเรีย อาร์เคีย แล้วก็ยูคายาใช่ไหม ความแตกต่างระหว่างแบคทีเรียกับอาร์เคียต่างกันยังไง ก็ดูตรงนี้นะครับ เหมือนกันตรงที่ว่ามันเป็นโปรคาริโอตเหมือนกันนะครับ มีนิวเคลียสไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีนิวเคลียสทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเป็นพวกโปรคาริโอต มีเยื่อหุ้มออร์แกเนลไหม ไม่มีนะครับ มันจะมีแค่ไรโบโซมนะครับ ซึ่งไรโบโซมจะไม่มีเยื่อหุ้ม ตัวนี้ก็มีไรโบโซม ตัวนี้ก็มีไรโบโซม เพราะว่ามันต้องใช้ในการสร้างโปรตีนใช่ไหมการแบ่งเซลล์ต้องมีการสร้างโปรตีนนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นเยื่อนะครับ เยื่อส่วนใหญ่ที่เป็นเยื่อหุ้มก็จะเป็นพวก อันนี้เป็นกรดไขมันนะครับ ตัวที่เป็นอาเกียจะไม่ใช่ แล้วก็ตัว เด่นๆก็คือถ้าเป็นพวกแบคทีเรียครับจะมีเปปติโดไกลแคนนะครับมีเปปติโดไกลแคนส่วนพวกอาร์เคียนะครับก็จะเป็นพวก pseudopeptidoglycan ก็คือเปปติโดไกลแคนเทียม pseudo แปลว่าของปลอมนะครับหรือว่าเทียม หรือมีองค์ประกอบของโปรตีนนะครับยูคาริโอตล่ะโดเมนยูคายา ก็จะมีนิวเคลียสนะครับ เยื่อหุ้มออร์แกเนลมีไหมมีพวก membrane เยื่อหุ้มก็จะเป็นกรดไขมัน กรดไขมันจะคล้ายๆแบคทีเรียเลยผนังเซลล์ก็จะเป็นพวกเซลลูโลสนะครับ เซลลูโลสก็จะพบในพืชส่วนไคตินก็จะพบในพวกแมลงเชื้อรานะครับพวก fungi โอเคไหมที่บอกว่าแบคทีเรียอาร์เคียแล้วก็ยูคายาต่างยังไงก็ดูตารางนี้แล้วกันอันนี้ก็จะมีทฤษฎีหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเกิดยูคาริโอต เราเรียกทฤษฎีนี้ว่า endosymbiosis นะครับคือเขาเชื่อว่าตอนแรกก็คือเริ่มจากโปรคาริโอตมันมีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับคือเยื่อหุ้มนิวเคลียสเป็น 2 ชั้น มาห่อหุ้มตอนแรกมันไม่มีใช่ไหมเพราะโปรคาริโอตไม่มีเยื่อหุ้มนะครับ แล้วก็มีการวิวัฒนาการโดยการสร้างเยื่อหุ้มตัวเองขึ้นมาเยื่อหุ้มนิวเคลียสขึ้นมาจากนั้นนะครับมันก็เกิดการสร้าง endomembrane ก็คือมีการสร้างเยื่อหุ้มภายในก็ทำให้เกิดออร์แกเนลต่างๆใช่ไหมจากนั้นนะครับมันก็มีการสร้างไมโตคอนเดรียโดยการกินแบคทีเรียที่มีการใช้ออกซิเจนนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับกลายเป็นเซลล์สัตว์อีกตัวหนึ่งใช่ไหมถ้าสมมติว่ามันไปกินพวก photosynthetic photo แปลว่าแสง synthetic แปลว่าสังเคราะห์ แบคทีเรียที่มันสังเคราะห์แสงพวกนี้ก็จะเป็นพวกไซยาโนแบคทีเรียนะครับแบคทีเรียที่สังเคราะห์แสงได้ครับเช่นสาหร่ายสีเขียวกับน้ำเงินนะครับพอกินเข้าไปปุ๊บมันก็เลยสังเคราะห์แสงได้ครับ มันก็พัฒนากลายมาเป็น เซลล์พืชนะครับซึ่งมีทั้งไมโตคอนเดรียแล้วก็โคลโรพลาสต์ สำหรับโดเมนแบคทีเรียแล้วก็โดเมนอาร์เคียนะครับจัดอยู่ในไฟลัมโมเนรานะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของมันนะครับมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ตัวที่1นะครับก็จะมีไรโบโซมมันบอกว่าเป็น site of protein synthesis ก็คือเป็นตำแหน่งที่มีการสังเคราะห์โปรตีนนะครับตรงนี้ไรโบโซมสังเคราะห์โปรตีน inclusion body คือก้อนดำๆก้อนนี้ใช่ไหม storage nutrient เก็บพวกสารอาหารเอาไว้ใช้นะ for later use ก็คือเอาไว้ใช้ที่หลังมัน มีโซโซมมีอะไรบ้างมีโซโซมตำแหน่งที่มันเว้าเข้าไปตรงนี้นะครับมันบอกว่าเป็น plasma membrane that flow ก็คือ plasma membrane ที่มันเว้าเข้าไปภายในไซโตพลาซึมนะครับ and increase surface area ก็คือ increase แปลว่าเพิ่มคำนี้มันแปลว่าเพิ่มเพิ่มนะครับพื้นที่ผิวอ่ะมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีขนเล็กๆนะครับมีขนเล็กๆตัวนี้ เราเรียกว่า fimbria นะครับมันเขียนว่า hair-like ก็คือมีลักษณะคล้ายเส้นผม bristle แปลว่าขนนะครับคำนี้มันแปลว่าขน adhesion ก็คือยึดเกาะหมายความว่าเป็นขนที่ใช้ในการยึดเกาะพื้นที่ผิวนะครับ surface ก็คือพื้นที่ผิว pilus นะตรงนี้ pilus มันเขียนว่า conjugate pilus นะครับ elongate ก็คือยาว hollow ก็คือกลวงคำนี้มันแปลว่ากลวง appendage ก็คือระยางครับ อันนี้ระยาง ระยางคืออะไรระยางคือส่วนที่มันยื่นออกมาครับเนี่ยฮะ เป็นท่อยาวๆที่มันยื่นออกมาข้างในกลวงเนี่ยมันข้างในจะกลวง ใช้สำหรับ use DNA transfer ก็คือ ใช้อะไรครับแลกเปลี่ยน DNA ระหว่างแบคทีเรียครับมีอะไรอีกมีนิวคลีออยด์เป็นตำแหน่งของโครโมโซมนะครับโครโมโซมก็จะเป็น DNA นะเป็นสารพันธุกรรมจะมีนิวคลีออยด์เพราะว่ามันไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสใช่ไหม DNA มันก็ล่องลอยอยู่ภายในไซโตพลาซึมนะครับ มีอะไรอีกมี plasma membrane ใช่ไหม plasma membrane ก็คือตัวที่เป็นครับห่อหุ้มไซโตพลาซึมไว้อยู่ ทำหน้าที่อะไร regulate แปลว่าควบคุมนะครับคำนี้แปลว่าควบคุม entrance ก็คือเข้า exit ก็คือออกควบคุมเป็นไงครับการเข้าออกของสาร plasma membrane ควบคุมการเข้าออกของสาร cell wall ก็ มาคุมไอ้ตัว plasma membrane อีกชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้ support ก็คือช่วยเหลือนะช่วยให้ คงรูปร่างนะครับ shape แปลว่ารูปร่างรูปร่างแล้วก็ protect ก็คือป้องกันเซลล์นะครับอันนี้อ่านว่านะครับ glycocalyx มันบอกว่ามีลักษณะคล้ายเจลนะครับ หุ้มอีกชั้นหนึ่ง outside cell wall ก็คือหุ้ม cell wall อีกชั้นหนึ่งมีตัวที่หุ้มอีกหลายชั้นนะแบคทีเรียเนี่ย นะครับถ้าเป็นขนาดที่ compact ก็คือขนาดที่มันไม่กว้างมากเราจะเรียกว่าแคปซูล แต่ถ้าสมมติว่ามีพื้นที่กว้างมากเราเรียกว่า slime layer slime ตัวนี้แปลว่าเมือกนะคือคล้ายๆเป็นชั้นเมือกนะครับมีอะไรมี flagellum ใช่ไหมใช้ในการเคลื่อนที่นะครับตัวนี้ rotating ก็คือเป็น filament ที่มันหมุนได้นะครับทำให้แบคทีเรียเนี่ยถูก ผลักให้ไปข้างหน้านะครับอันนี้ช่วยในการเคลื่อนที่ สำหรับ EP นี้นะครับพี่ก็พูดถึงเรื่องของภาพรวมของเซลล์แล้วก็โครงสร้างของโปรคาริโอตนะครับ เดี๋ยว EP ถัดไปนะฮะพี่จะพูดถึงเรื่องของออร์แกเนลและหน้าที่และองค์ประกอบอื่นๆของเซลล์ครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ